สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมกับจานทันนิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับเรื่องราวข่าวสารในวันนี้นะครับเรื่องราวนักเตะไทยในต่างแดนฮะเจอกันเหมือนเช่นเคยโดยเฉพาะอย่างยิ่งวันนี้พลพรรคจากญี่ปุ่นมีคนลงสนามเป็นสิบเอ็ดตัวจริงไปไล่เรียงกันก่อนนะครับแต่ละคนแต่ละท่านเราจะไปสตาร์ทที่เซเรโซโอซาก้าครับอันนี้ไม่พูดถึงเยอะเพราะยังไร้ชื่อของเจริญศักดิ์วงกรนะครับซึ่งก็ไม่เข้าใจตรงนี้เหมือนกันท่าทีดูเหมือนว่าการต่อสัญญาของเจริญศักดิ์ที่เหลือเวลาอันน้อยนิดเนี่ยจะเงียบไปซะดื้อๆนะหลังจากที่ต้องบอกว่าโคตรโชว์ในเกมบอลถ้วยทั้งยิงทั้งจ่ายจี๊ดน่าดูเลยนะฮะเราคิดว่าจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกนะอย่างน้อยอ่ะเป็นผู้เล่นสำรองให้กับทีมก็จะไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรเลยดูไม่น่าเกลียดอย่างน้อยอ่ะก็ยังพอได้เห็นได้ว่าพยายามแล้วมันมีความหมายอันนี้พยายามแล้วก็ยังไม่มีความหมายสำหรับอาเธอร์ปาปัดก็มีหนทางเดียวครับในลีกไม่ได้ลงแบบนี้ก็คงจะต้องเป็นอาศัยจังหวะชุลมุนนะครับเช่นตัวหลักลูคัสเฟรนเดสได้รับอาการบาดเจ็บนะแล้วก็ผู้เล่นสำรองนะที่อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเอาแค่ลูคัสบาดเจ็บก่อนเจริญศักดิ์จะมีรายชื่อและก็ในบอลถ้วยเนี่ยลงไปช้อยก็ต้องยิงอย่างต่อเนื่องทำผลงานที่ยอดเยี่ยมอย่างต่อเนื่องเพราะผมว่าโอกาสต่อสัญญาตรงนี้เปอร์เซ็นต์น้อยลงไปเรื่อยๆแต่เชื่อว่าถ้าเมื่อก็ตามที่เจริญศักดิ์กลับมาเขาจะหอบเอาประสบการณ์อันล้นเหลือมาช่วยทีมชาติไทยอย่างแน่นอนแล้วก็กับสโมสรไทยนะครับต้นสังกัดจะได้ประโยชน์อย่างมากกับเรื่องนี้เพราะสปีดบอลของเจริญศักดิ์เพิ่มขึ้นแล้วขณะที่คนที่ลงไปเสียตัวจริงวันนี้ครับขาประจำอยู่แล้วครับโชคมากับคำว่าใช่สุภโชคสารชาติวันนี้ออกสตาร์ทเป็นสิบเอ็ดตัวจริงนะครับเล่นหน้าร่วมกับบากาโยโกโดยมีคัตสึยุกิทานากะนะฮะดาวรุ่งช่วยดันเกมตรงกลางพร้อมกับมิยาซาวะคิโดะและก็คอนโดนะทางด้านฝั่งขวาหลังเป็นทาคามิเนะนิชิโนะอิซึมิและก็ทาคาโอะผู้รักษาประตูเป็นนากาโนะวันนี้ไม่มีรายชื่อของคู่หูของสุภโชคนะครับนั่นก็คือเรียวตะอาโอกิน่าจะอยู่ที่สภาพความฟอร์มพร้อมของเจ้าตัวมากกว่าวันนี้นะครับเจอกับทีมแกร่งของ เจ ทู ครับนั่นก็คือทีมอันดับสองเลยนะครับหัวตารางครับผู้เก็บชัยชนะมาแล้วหกนัดนั่นคือโอมิยะอาดิจาโดยเกมจะเปิดฉากด้วยการที่คอนเซอร์สโปรนะครับมีโอกาสในการโจมตีคู่แข่งก่อนจากการเปิดบอลเข้าด้านหน้านะครับเนี่ยตัวของสุภโชคจะถูกรวบอยู่ตรงนี้โดนซ้อนซ้ายซ้อนขวานะฮะปล่อยให้บาโกโยโก้เนี่ยยืนอยู่คนเดียวเพราะว่าบอลเนี่ยล้นมาทางสุภโชคนะก็ได้แต่วิ่งตามบอลสุภโชคก็พยายามนะครับเวลาเปิดเกมรุกดันสูงเนี่ยสุภโชคจะเข้าไปยืนหน้าคู่กับบากาโยโก้อ่าแต่พอล้วงบอลก็จะทางออกมานะยืนปีกนี่คือตำแหน่งของเขานะฮะพยายามเชื่อมบอลแล้วก็ดันขึ้นไปก็ถือว่าการเชื่อมบอลระดับจากกลางสนามทำได้ดีนะครับแกะการบีบ pressing ได้แล้วก็เอาตัวรอดในหลายจังหวะแต่จังหวะสุดท้ายเนี่ยที่จะเติมขึ้นไปอาจจะตะกุกตะกักอยู่บ้างในแนวรุกนะครับคือลูกนี้เนี่ยเตรียมทะยานขึ้นไปแล้วนะพื้นที่กำลังจะเปิดแล้วแต่ว่าเพื่อนเนี่ยจับลั่นมันก็เลยเสียจังหวะไปนะแต่ว่าคู่แข่งดันปล่อยให้บอลล้นมาถึงสุภโชคนะครับแต่บอลมันเข้า ข้างที่สุภโชคไม่ถนัดนะก็เลยเลือกที่จะยัดเข้าไปด้านในจริงๆถ้าลูกนี้เข้าข้างที่สุภโชคถนัดเนี่ยหวดแน่นอนนะเอี้ยวแน่นอนแต่พอมาอีกด้านหนึ่งก็ยิงยัดยัดไปติดคู่แข่งนะครับกับอีกหนึ่งจังหวะที่ซัปโปโรมีโอกาสนะจังหวะนี้โชคก็เตรียมฉีกออกปีกแล้วนะมายืมประจำการตำแหน่งนะแต่เพื่อนยัดโคตรยากครับตอนแรกผมด่าแล้วโชคอยู่ตำแหน่งที่ดีพร้อมจะทะลวงแต่ยัดเข้าไปตรงกลางนะจริงๆเขาไม่ได้ตั้งใจยัดให้กับบากาโยโก้ด้วยซ้ำนะจะยัดให้กับตัวในเนี่ยแต่ว่าบอลเนี่ยมันดันล้นไปถึงบากาโยโก้นะครับก็เลยจับยิงตรงนั้นคือแกเป็นสัญชาตญาณกองหน้าจริงๆแกไม่ลากแกไม่เลื้อยนะเออได้ตรงนั้นก็คือยิงตรงนั้นเลยซึ่งบอลมันเบาวิถีมันไม่เข้ากรอบมันก็เลยเป็นจังหวะที่พอจะถักๆไปของซัปโปโรที่ไม่คมชัดนะหลายครั้งแล้วหลังจากนั้นพอผ่าน สามสิบ นาทีปุ๊บซัปโปโรก็กลับกลายมาเป็นโดนขึงซะอย่างนั้นด้วยชั้นเชิงนะซัปโปโรอยู่เจลีกก็จริงแต่ว่าณฟอร์มตรงนี้อนิจาก็คืออันดับสองของตารางนะก็ต้องบุกใส่ซัปโปโรก็เปลี่ยนมาเป็นการเน้นเกมรับสุภโชคก็ดีนะปฏิกิริยานะหลังจากโดนแฟนซัปโปโรบ่นไปเรื่องการยืนเกมรับนะที่แล้วก็พยายามนะครับสปีดช่วยเพื่อนทุกจังหวะก็ช่วยในเกมรับไว้เยอะแต่ว่าโอกาสของคู่แข่งเนี่ยชัดเจนแจ่มแจ้งเลยก็คือนาทีที่ สามสิบหก บอลเปิดล้นๆมาแล้วก็กาเบรียลกอสตานะฮะเล็งซัดแต่เพื่อนมงไม่เต็มหัวครับเป็นเฉียดหัวล้นๆไปถือว่าโชคดีของซัปโปโรนะคือบอลมันเสยหัวไปนะ <laughs> มงไม่เต็มกระบาลนะก็เลยรอดพ้นจากการเสียประตูทีนี้พอเริ่มครึ่งหลังเนี่ยซัปโปโรก็จัดการขึงใส่เหมือนเช่นเคยถ่ายบอลเชื่อมโดยเฉพาะทางด้านฝั่งของสุภโชคเนี่ยเขาจะเชื่อมและเคลื่อนไปด้วยนะทั่วสนามนะน่าจะถูกโค้ชสั่งการมาว่าให้เคลื่อนตัวได้อย่างอิสระเหมือนกันนะเพราะว่าตำแหน่งของสุภโชคไม่ตายตัวนะเชื่อมจากซ้ายไปขวาเลยเนี่ยแป๊บหนึ่งมาอยู่ขวาก็จะได้บอลมากขึ้นในระยะนั้นแต่ว่าการจะพลิกเข้าไปในกรอบก็ลำบากเหมือนเดิมแต่ในตอนที่เล่นเกมรุกอยู่นั้นโอกาสก็มาเรื่อยๆนะครับสำหรับทีมโดยเฉพาะจังหวะของสุภโชคสารชาติที่น่าจะเป็นประตูที่สุดอันนี้ต้องบอกว่าน่าเสียดายจริงๆเพราะน่าจะเป็นจังหวะที่ชัดเจนที่สุดของสุภโชคสารชาติที่ได้ง้างครับจังหวะตัดเกมได้แล้วโต้กลับของคอนซาโดเลซัปโปโรซึ่งเป็นจังหวะที่สุภโชคเสียดายมากพอดูนู่นครับสุภโชคเร่งบึงรถจากศรีสะเกษถึงฮอกไกโดนะเพื่อมารับลูกนี้จากการเปิดของเพื่อนครับคือถ้ายิงได้ตั้งแต่จังหวะนี้เนี่ยก็คือมีลุ้นเลยนะคือตัวบล็อกเนี่ยล้มไปแล้วเสียหลักสุภโชคแต่งก่อนหนึ่งครั้งก็เลยเข้ามาซ้อนสองนะมุมมองจะยิงน้อยละตรงนี้แล้วก็ยิงเอี้ยวไม่พอนะครับจริงๆมีตัวคุมเส้นอยู่ทางด้านฝั่งขวาปกติแล้วสุภโชคจะปั่นเข้าทางด้านนั้นแต่ว่าสุภโชคยิงตรงเกินไปนะครับจังหวะนี้น่าเสียดายมากๆคือถ้าได้ประตูนี้มาโมเมนตัมเนี่ยจะพลิกแน่นอนสำหรับฮอกไกโดนะครับสุภโชคเอี้ยวเต็มๆแต่ว่าบอลมันค่อนข้างดิ่งไปมันไม่ฉีกนะครับซัปโปโรเซ็งสุภโชคก็เซ็งเอามือลูบเปล่า เกือบจะพาทีมรอดตายอยู่แล้วอันนี้ก็น่าจะจะแจ้งที่สุดแล้วเสียดายโอกาสนี้นะครับหลังจากนั้นเกมมันก็ค่อนข้างพลิกทีมมาโดนขึ้นนำก่อนนาทีที่หกสิบเจ็ดจากฟูจิครับก็เป็นบอลในลักษณะคล้ายๆกันแต่คราวนี้มาโด่งมาโด่งเลยของโอมิยะนะครับเปิดโด่งๆมาล้นมาหมดทุกคนไม่มีใครเคลียร์บอลได้แล้วก็เล็งซัดจากจุดนั้นนะครับบอลค่อยๆกระดอนพื้นเข้าประตูไปซัปโปโรช็อกเพราะไม่คิดว่าบุกอยู่ดีจะโดนลูกนี้เข้าไปได้ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนยกเซตเลยนะครับเริ่มจากสุภโชคนะเป็นชิราอิและก็คอนโดเป็นฮาเซกาวะซึ่งตรงนี้ผมมองว่ากองกำลังของ สำรองยังไม่เข้มแข็งพอที่จะเอาประตูคืนกลับมาได้ จริงๆถ้ามีเรียวตะอาโอกิหรือว่าคิมกุนฮีลงไปปั่นป่วนเนี่ยยังพอที่จะไหวนะครับแต่พอเป็นชิราอิกับฮาเซกาวะเนี่ยไม่ได้ดีเด่นไปกว่าคอนโดเพราะนอกจากนั้นมิยาซาวะตัวกลางก็ยังถูกเปลี่ยนออกไปด้วยนะมันเป็นการเปลี่ยนตัวที่ไม่ค่อย work ของไดกิวามาสะแต่ทำยังไงได้ล่ะก็ต้องลองนะครับเพราะตอนนั้นเริ่มเป๋เริ่มเจาะลำบากแล้วสุภโชคก็เลยโดนเปลี่ยนออกในนาทีเจ็ดสิบสองนะลงเล่นเจ็ดสิบสองนาทีโดยประมาณเสียดายที่ทำประตูไม่ได้วันนี้นะครับสุดท้ายซัปโปโรก็พ่ายแพ้ต่อโอมิยะไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งนั่นแหละส่วนผลงานของอีกทีมครับเอฮิเมะวันนี้เจอกับเวกาตะเซนไดซึ่งเอฮิเมะก็คือทีมของเอกนิษฐ์ปัญญานะครับขึ้นนำไปก่อนด้วยแต่โดนไล่ตีเสมอช่วงท้ายเกมนาทีที่เก้าสิบบวกสองเกือบจะชนะอยู่แล้วก็เลยแบบเหมือนนักเตะที่ส่งลงไปทำดีอยู่แล้วนะสำรองอย่างเอกนิษฐ์ก็เลยไม่ได้ลงจนกระทั่งโดนประตูตีเสมอนะหลังจากนั้นก็คือก็ต้องส่งกองหลังลงไปยันอย่างโมริยามะไม่จำเป็นต้องใช้เอกนิษฐ์ปัญญาสุดท้ายคู่นี้จบที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับตารางคะแนนก็เป็นฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรนะอยู่อันดับที่สิบหกของตารางคะแนนมีสิบสองแต้มลำบากแล้วล่ะนะฮะวันนี้พ่ายแพ้ต่อโอมิยะอันดับสองนะก็ยังรั้งอันดับสองเหมือนเดิมส่วนเอฮิเมะอยู่อันดับยี่สิบแล้วนะครับแข่งมาตั้งนานชนะแค่นัดเดียวแพ้ไปทั้งหกดูครับว่ากราฟของเอกนิษฐ์กับสุภโชคจะเป็นยังไงต่อไปแต่ซัปโปโรเนี่ยเปลี่ยนได้ต้องเปลี่ยนครับไม่งั้นนอกจากจะไม่ลุ้นเลื่อนชั้นแล้วต้องลุ้นหนีตกชั้นไป เจ สาม ในฤดูกาลนี้อีกจะทำอะไรก็ต้องรีบทำนะพ่อใหญ่ไดกินะนั่นคือเรื่องราวครับของนักเตะไทยในต่างแดนในวันนี้คิดเห็นเช่นไรคอมเมนต์พูดคุยด้วยวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วนะจ๊ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดกดไลค์กด subscribe ให้ผมแน่เด้อจ้าผมสิบ่ลืมบุญคุณแล้วกดแน่แน่อาจารย์